โอ้โห แจมดิ ตุ๋ยดิ สวย สวย สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงแรงหนึ่งสี่นะครับผมโอเคจะตึงแค่ไหนไปชมคลิปกันเลยครับ let's go แล้วมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ ไอ้หยาเลย สวยได้ปืนรูดมาก่อนเลย ดูเหมือนว่าจะบวกกันแล้วอ่ะ ด้านหน้านะ สองตัวนะ มาดิ โอ้โหจะตาย พระเจ้าช่วย เกือบตายนะเมื่อกี้ ไม่ดันด้วยดูเหมือนจะมีที่อื่นมาแจม ดีเลย ดีเลย สวยได้ซองมาว่ะ ใจเย็น ยิงเจ็บเกิน เดี๋ยวโดนหมดอ่ะ ผมบอกเลย โผล่มาหน่อย โอ้โห อัพเกาะก่อนเลยโชว์ skill เหนือ มีประมาณสองตัวนะ แล้วยิงกันอยู่เลยวะ เอาไงดี เจ็บไปดิ เอาด้านหน้า มีการตั้งไอวอล ล้มหนึ่ง
Double kill.
เกือบไป เกือบเสียท่า โอ้โห เมื่อกี้เกือบเสียท่า หมดแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมมันน้อยจังอ่ะ พอแบบนี้แล้วบ่นน้อย พอเยอะไม่เข้า ใจเย็นพ่อหนุ่ม สวยลบหนึ่ง มีตัวมาอีก
Kill.
ไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวเลย มาดิ ล้มหนึ่ง ก็มาดิ เอาระเบิดไปกิน ล้มอีกหนึ่ง
Quadra kill.
ไม่ต้องไปกลัวกลัวอะไรล่ะเขาเพิ่งลง สิวสิวเลย สี่คิวไปว่ะ
Dominating.
ห้าคิวว่ะ เกมนี้มาดูซิว่าผมจะได้กี่คิวนะ ขอสัก สิบ สิบสามเอา ขอสักสิบสามคิวนะเกมนี้ ด้านหน้ามีอีก แล้วตัวเดิมเลยว่ะ สวย ไม่หลับไม่จำเนาะ ตอนนี้เหลือยี่สิบแปดคนแล้วนะ หกคิวไปว่าขอช้อปปิ้งหน่อย มีเหรียญอยู่สองพันหนึ่งนะ เกาะมาสโคบมาเก็บเสียง โอ้โหคนเพิ่มมาแต่ไหนล่ะเฮ้ย สามสิบสองคน ชุบกันดีจังเลยวะ โอ้โห แจมดิ ตุ๋ยดิ สวย สวย เอาหมด เอาหมด เหลือตัวเดียวนะ เฮ้ย ยังไงยังไง เรียบร้อยสวยล้มอีกหนึ่ง เก็บหมดตี้ครับผม นี่ตัวตุ๋ยมันอยู่นี่ ไม่มีอีกเหรอ ด้านหลัง ตัวตุ๋ยมันอยู่นี่ โอ้ยเก็บของเก็บของ สิบเอ็ดคิวแล้วว่ะ ล้มอีกหนึ่ง สวยเลย กูเจ็บเจ็บเจ็บ อ้าวมีตัวเห็นผมว่ะ เรียบร้อยโซเนียติด ล้มไปอีกหนึ่งเฮ้ย สวยสวยพี่สวย เฮ้ย มันมีเก็บเสียงมันดีอย่างนี้นี่ว่า ตุ๋ยจ้า เกมนี้ผมตุ๋ยโคตรเยอะเลยนะ อ้าวไปไหนละ ยังไงไม่โผล่มาแล้วเหรอ อ้าวอ้าว โอ้โห มันเล็งยากว่ะเฮ้ย โดนไปสองเมตร โอ้ยเจ็บเลย ตั้งไอวอลกันเลยทีเดียว เอาฟาร์มาร์ทผมอ่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บ ใจเย็นเด้อ ด้านบนก็มีคน ด้านหลังก็มีคน สวยตายเลย สิบห้าคิวแล้วนะตอนนี้ เกินเป้าหมายมาละ ยิงเรื่อยๆคิวเรื่อยๆ เอาเห็นตัว สวย เจ็บหนัก มันยิงโดนได้ไงวะเฮ้ย มาดิ พี่รออยู่ ไม่มาว่ะ ยังไง ตอนนี้เหลือสิบคนแล้วนะ สวย เรียบร้อยตาย หกคนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ ล้มอีกหนึ่งมาดิ
Killing spree.
สวย เหลือสี่คนสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ สิบแปดคิวเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห ผมหมุนผิดทางว่ะ เรียบร้อยเลย ผมหมุนตัวผิดทางนะเมื่อกี้ ก็สิบแปดคิวนะก็เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม